สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับของข้าราชการตัวน้อยๆอย่างผมนะครับ วันนี้เราจะมาซ่อมหมวกนะครับ กระดุมที่อยู่ข้างหมวกนะครับ มันซี่หมดแล้ว ผมก็ไปซื้อกระดุมมาใหม่นะครับ แล้วก็ยางที่อยู่รอบหมวกนะครับ มันยืดหมดแล้ว มันไม่สวยนะครับ ผมก็ กะว่าจะซื้อกระดุมแล้วก็ซื้อยางด้วย แต่ร้านที่ผมไปซื้อกระดุมนะครับ เขาบอกว่า ยางที่อยู่รอบหมวกเนี่ยไม่มีขาย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ผมก็เลย กะว่าจะเอามาตัดแล้วก็ยืดแล้วก็ เย็บเข้าไปใหม่แค่นั้นแหละ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดอุปกรณ์ที่อยู่บนหมวกก่อนนะครับ ถอดกระดุมแล้วก็ตาหน้าหมวกออกนะครับ มีสายรัดที่อยู่หน้าหมวกแล้วก็ ถอดออกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็เอายางยืดที่อยู่รอบหมวกเนี่ยออกมาวัดขนาดดูว่าเรา จะยืดยังไงให้มันแบบตึงๆพอดีนะครับ ไม่ต้องให้ยืดมากนะครับ พอได้ระยะแล้วก็ตัดเลยนะครับ พอได้ระยะแล้วก็ตัดแล้วก็เย็บเข้าไปใหม่ครับ เย็บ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 เข้าไปใหม่ เย็บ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 แล้วก็เย็บครับ คือตอนเย็บเนี่ยก็ใช้เวลานิดนึงเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่เรื่องเย็บปักถักร้อย แล้วก็จัดจัดจัดครับ รอยเย็บเนี่ยก็ให้มันอยู่ตรงกลางหมวกนะครับ พอจัดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ถึงขั้นตอนที่จะ เจาะนะครับ เอา กระดุมที่เราซื้อมาใหม่นะครับ เจาะที่ ยางที่อยู่รอบหมวกนั่นแหละ เจาะเข้าไปอยู่ตัวหมวกนะครับ ก็จะมีรูอยู่แล้วนะครับ รูเดิม พอเราก็เจาะเข้าไปก่อนนะครับ พอเจาะใส่ข้างนึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่อีกข้างนึงก็เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมสวยเลยครับ แล้วก็ใส่ตาหน้าหมวกเข้าไป ตาหน้าหมวกก็จะมีตัว ขันล็อกอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ใส่เรียบร้อย สวยงามเลยครับ ยางรัดที่อยู่รอบหมวกก็ พอดีเลย สวยเลย เรียบร้อยเป็นไงครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ฮ่าฮ่าฮ่าแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่จบครับ ผมลืมใส่ สายพลาสติกที่อยู่หน้าหมวกนะครับ ก็เราใส่เข้าไปยังไงนะครับ เราก็ถอด ย้อนหลังเหมือนเดิมนะครับ ถอดออกมาแล้วเราก็เอา สายพลาสติกนะครับ มันมีรูของเขาอยู่แล้วนะครับ เขามีรูอยู่แล้ว เราก็ใส่รูเข้าไปเสร็จข้างนึง แล้วเราก็ ปิดให้แน่นนะครับ แล้วก็ใส่อีกข้างนึง ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดให้แน่นเหมือนกันนะครับ ตอนเจาะรูก็ เป็นรูเดิมนะครับ เราเจาะแล้วเนาะเราเจาะไอ้ตรงยางเรียบร้อยแล้วเราก็จัดนิดนึงนะครับ จัดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงาม นี่สวยจริงๆ เหมือนซื้อใหม่เลยนะครับ ก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆข้าราชการนะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อหมวกใหม่เนาะประหยัดตังค์ครับช่วงนี้